ขอต้อนรับและตอนนี้คุณอยู่กับเรื่องมหากาพย์เทพมรณะ EP ที่ 1 part ที่ 7 นะครับ หากใครที่เพิ่งเข้ามาฟังตอนนี้เป็นตอนแรกสามารถย้อนกลับไปฟัง EP ที่ 1 ได้ที่ลิงก์วิดีโอ playlist มหากาพย์เทพมรณะใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เชิญไปรับฟังกันต่อได้เลย ขณะที่ผู้เฒ่านิลการโกรธเกรี้ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนักฆ่าดัชนีอสูรซึ่งซุ่มซ่อนตัวอยู่ในความมืดข้างทำนบกั้นน้ำที่ลึกประมาณหัวเข่าก็คอยสังเกตความเป็นไปรอบๆเรือไม้มีป้ายเขียนไว้ว่าเขาช้อนอึมลำหนึ่งค่อยๆแล่นมาช้าๆดูเหมือนจะเป็นเรือเคลื่อนศพของผู้มีฐานะแถบเขาช้อนอึม เสียงระเบิดควันหลายสายดังสะท้าน ระเบิดควันส่งสัญญาณของพรรคกระยาจก นักฆ่าดัชนีอสูรไม่รู้ความหมายของระเบิดควันนั้น สัญญาณลับของพรรคกระยาจกเปลี่ยนทุก10 วันถึงแม้จะล่วงรู้ความหมายของสัญญาณนั้นแต่พอผ่านไป10 วันก็ไม่มีความหมายแล้ว แม้มันตีความหมายของสัญญาณลับไม่ออกแต่สิ่งที่มันรู้คือตอนนี้คนของพรรคกระยาจกกำลังล้อมเขาช้อนอึม ต้องซ่อนตัวไม่อาจเคลื่อนไหวโดยผีผาม พรรคกระยาจกมีเรื่องราว3ประการที่ต้องพึงระวังเป็นอย่างยิ่ง 1 คือ จอมฝ่ามือพิฆาตมังกร ประมุขพรรคกระยาจก 2 คือคนของพรรคที่มีจำนวนมากมายเหลือขนานับ 3 คือค่ายกลสลับเท้าล้อวายุ ค่ายกลสลับเท้าล้อวายุของพรรคกระยาจกนับเป็นหนึ่งในค่ายกลเอกแห่งบุลิม การจะก่อตั้งค่ายกลนี้ได้จำต้องอาศัยคนจำนวนมากถึง800คน การจะฝึกคนจำนวนมากเช่นนี้เป็นเรื่องยากเย็นยิ่ง แต่หากค่ายกลนี้ตั้งขึ้นเมื่อใดต่อให้มีวิชาฝีมือสูงส่งระดับสุดยอดฝีมือก็ยากจะหลบหนีไปได้ทัน แม้ค่ายกลสลับเท้าล้อวายุเล็กจะมีอานุภาพไม่เท่าค่ายกลสลับเท้าล้อวายุใหญ่แต่ด้วยจำนวนคนเพียง10คนก็สามารถแสดงอานุภาพค่ายกลนี้ได้แล้ว วิชาฝีมือของหัวหน้าสาขาต่างๆในพรรคกระยาจกไม่สูงส่งเท่าใด หากแต่ยามเมื่อพวกมันรวมตัวกันก่อตั้งค่ายกลก็นับเป็นอีกเรื่องแล้ว นักฆ่าดัชนีอสูรค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบในน้ำ ทันใดนั้นมันก็ได้ยินเสียงชายเสื้อกระทบกับสายลม พวกมันมีอย่างต่ำ30 คน นักฆ่าดัชนีอสูรตื่นตัว ก่อนหน้านี้มันยังไม่แยแสคนพรรคกระยาจกนักเนื่องเพราะยังไม่ถึงเวลาไล่ล่าแต่ตอนนี้พวกมันคงเตรียมตัวมาอย่างพรักพร้อมแล้ว นั่นมันคือมังกรท่องนภา นักฆ่าดัชนีอสูรซ่อนตัวอยู่ตรงทำนบกั้นน้ำ ชงนีชูส่งเสียงร้องออกมาอย่างไม่คาดคิดคล้ายได้สติขึ้นมา นักฆ่าดัชนีอสูรใช้มือปิดปากมันไว้โดยไม่ต้องหันไปมอง โชคดีที่มังกรท่องนภากำลังให้ความสนใจในเรื่องอื่นอยู่จึงไม่ได้ยินเสียงครางนั้น มังกรท่องนภา นักฆ่าดัชนีอสูรจดจำมังกรท่องนภาได้เป็นอย่างดี มันคือผู้ลงโทษพี่ใหญ่ มังกรท่องนภาคือหนึ่งในผู้ที่มันต้องล้างแค้นและหากเป็นไปได้นักฆ่าดัชนีอสูรต้องการสังหารอีกฝ่ายด้วยน้ำมือตัวเอง เจ้าต้องตายด้วยน้ำมือของเรา มังกรท่องนภากับคนของพรรคกระยาจกหายไปในความมืด เสียงฝีเท้าม้าควบดังพร้อมกับเสียงลงแส้อย่างแรง เป็นเวลาที่มังกรท่องนภาจากไปได้ประมาณ2 ชั่วโมง ในระหว่างนั้นนักฆ่าดัชนีอสูรยังคงซุ่มซ่อนตัวอยู่ที่ทำนบกั้นน้ำโดยไม่เคลื่อนไหว มันพยายามลดระดับการหายใจและทำตัวให้เป็นธรรมชาติที่สุดทั้งไม่ปล่อยมือที่ปิดปากชงนีชูอยู่ สัญชาตญาณของนักฆ่าทำให้มันรู้ดีว่าตอนนี้มันต้องสงบนิ่ง เสียงควบม้าดังใกล้เข้ามาทุกขณะ เส้นทางเข้าออกเขตสุสานของเขาช้อนอึมมีเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น และเป็นเส้นทางที่ไม่ใครมีใครเดินทางผ่านไปมานักหากไม่มีธุระที่สุสานยิ่งไปกว่านั้นเวลานี้ยังเป็นเวลากลางดึก มันคือคนของพรรคกระยาจก ผู้ที่ขี่ม้ามาจะต้องเป็นผู้ส่งสารจากพรรคกระยาจก การใช้ม้าส่งสารนั้นน่าจะส่งให้คนระดับหัวหน้าสาขาขึ้นไปเท่านั้น นักฆ่าดัชนีอสูรครุ่นคิด ตอนที่มังกรท่องนภาจากไปมันคิดว่าจะหลบหนีต่อไปดีหรือไม่แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่อีก2 ชั่วโมง เมื่อมังกรท่องนภาไม่อยู่คนที่อยู่ที่เขาช้อนอึมก็น่าจะเป็นคนที่มีพลังฝีมือสูงส่งระดับผู้อาวุโส อะ หรือว่ามันจะปิดกั้นทางเข้า นักฆ่าดัชนีอสูรคิดก่อนส่ายศีรษะทันที ตอนนี้พวกมันหาตัวเราไม่พบ การที่มังกรท้องนภารีบเคลื่อนไหวเช่นนั้นเพราะมันจะไปสกัดปิดทางมังยางแน่ ไปมังยางไม่ได้แล้ว โนซัน ทงชัง ขู่ช้อง โฮโพก็ถูกปิดเช่นกัน หากจะเดินทางกลับไปก็ต้องข้ามแม่น้ำขาวย้อนกลับไป แต่พวกมันก็คงดักรออยู่เช่นกัน ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าใด พวกมันยิ่งโอบล้อมเข้ามาตีวงแคบยิ่งขึ้น เสียงฝีเท้าม้าใกล้เข้ามา นักฆ่าดัชนีอสูรเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเท่ากับความคิด วินาทีที่ม้าวิ่งผ่านมันไปนักฆ่าดัชนีอสูรวิ่งออกไปจากทำนบกั้นน้ำพุ่งตัวลอบติดตามไป นี่มีความเสี่ยงสูงมากแต่มันต้องเสี่ยงสักครา ลอบเดินทางได้ระยะหนึ่งมันจึงเห็นว่าอีกฝ่ายหยุดม้าลงณที่นี่มีเพียงข้าพเจ้าควังโฮเฝ้าอยู่ แล้วท่านหัวหน้าสาขาไปยังที่ใดแล้ว ท่านเดินทางล่วงหน้าไปก่อนแล้วศาลอยู่ที่ใด ศาลอยู่ที่นี่ท่านหัวหน้าสาขาล่วงหน้าไปทางใดหรือ ชังโฮท่านล่วงหน้าไปดักรอเป้าหมายแล้ว โอ้ยท่านผู้อาวุโสสั่งห้ามมิให้ละสายตาจากเขาช้อนอึมหากเช่นนั้นเจ้าจงเฝ้าอยู่ที่นี่เราจะรีบไปตามท่านหัวหน้าสาขามาเอง คนของพรรคกระยาจกวิ่งกลับไปยังทางเดิมอย่างรีบร้อน นักฆ่าดัชนีอสูรได้รู้ข้อมูลมากขึ้น ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ที่เขาช้อนอึมยกเว้นคนของพรรคกระยาจกที่ชื่อว่าควังโฮซึ่งเฝ้าอยู่ตรงริมหญ้าฝั่งแม่น้ำ เขาช้อนอึมไม่ใช่สถานที่ที่จะอยู่ได้นานผู้ออกคำสั่งแก่มังกรท้องนภาต้องเป็นคนที่มาจากพรรคกระยาจกสาขาใหญ่และมันผู้นั้นคาดการว่าตนยังอยู่ในเขาช้อนอึม ต้องเร่งมือแล้วควังโฮไม่ใคร่สบายใจเท่าใดนัก ต่อให้ได้รับคำสั่งมาแล้วแต่การเฝ้าประตูเข้าสู่ศาลเพียงลำพังทำให้มันรู้สึกตะครั่นตะคออยู่บ้าง ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่น่าพิสมัยนักลมที่พัดช่วงฤดูใบไม้ร่วงช่างหนาวเย็นจนมันต้องตัวงองุ้ม เฮ้ยหรือจะก่อไฟไม่ได้ทำเช่นนั้นต้องถูกลงโทษอดทนไว้อดทนไว้ควังโฮขนลุกเกลียวกับบรรยากาศรอบข้าง เฮ้ยบัดซบคืนนี้เราคงได้นอนหลับอยู่ที่สุสานแห่งนี้กระมัง ทันใดนั้นมันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลัง ในโลกนี้ไม่มีปีศาจในโลกนี้ไม่มีปีศาจ เสียงลมพัดแรง ควังโฮทำท่าจะหันไปมองข้างหลังทันใดนั้นมันรู้สึกเจ็บตรงต้นคออย่างรุนแรง ศีรษะของมันกระเด็นออกจากบ่าไป ร่างอันไร้ศีรษะของควังโฮล้มลง นักฆ่าดัชนีอสูรโยนศพควังโฮลงในร่องน้ำ ต่อให้มังกรท่องนภาได้รับสารแล้วกลับมายังที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นเวลาประมาณเที่ยงของวันพรุ่งนี้ทันทีที่มาถึงมันย่อมขุดคุ้ยหลุมศพต่างๆในเขาช้อนอึมโดยไม่ใส่ใจควังโฮที่ตายอยู่ตรงทางเข้าประตู มันจึงน่าจะพบศพควังโฮเอาตอนเย็นพรุ่งนี้ นักฆ่าดัชนีอสูรเข้าไปในสุสานโดยไม่รั้งรอ ต้องเป็นหนังหน้าของชายวัยกลางคน มันเดินหาหลุมที่เพิ่งฝังได้ไม่นาน วัสดุในการทำหนังมนุษย์ที่ดีที่สุดต้องเป็นหนังมนุษย์ที่เพิ่งตายไปได้ไม่เกิน2 ชั่วโมง เพราะหากเกิน2 ชั่วโมงผิวหนังจะเริ่มแห้งไร้ความชุ่มชื้นหากเป็นเช่นนั้นก็จะได้หน้ากากหนังมนุษย์ที่ไม่สมบูรณ์แบบ ฉะนั้นวิธีสังหารคนแล้วถลกหนังออกมาย่อมเป็นวิธีที่ดีที่สุด เหมือนการถลกหนังหน้าของอีซัมชาวประมงผู้นั้น ทันทีที่ถลกหนังเสร็จจะต้องลงมือตกแต่งทันที หลังจากตกแต่งให้เรียบร้อยต้องตกแต่งความหนาให้เหมาะสมใช้น้ำยารักษาความสดทาให้ทั่วเพื่อไม่ให้หนังตาย การจะทำหน้ากากหนังมนุษย์ให้สำเร็จอย่างน้อยต้องใช้เวลากว่า7 วัน หนังหน้าของอีซัมไร้ความชุ่มชื้นจึงเริ่มแห้งรูปหน้าบิดเบี้ยวแล้ว นักฆ่าดัชนีอสูรเป็นมือสังหารแต่ไม่ใช่ฆาตกร มันไม่ต้องการสังหารอีซัมแต่สถานการณ์ทำให้มันจำต้องทำเช่นนั้น ทั้งมันยังไม่ต้องการสวมหน้ากากมนุษย์ที่ยังตกแต่งไม่เรียบร้อยและเต็มไปด้วยกลิ่นโลหิตคาวคุ้งเช่นนั้น ค้นหาอยู่ครู่หนึ่งนักฆ่าดัชนีอสูรมิอาจค้นหาหลุมศพที่เพิ่งฝังได้ สุสานแห่งนี้ดูโออาสมคำร่ำลือว่าเป็นสุสานของผู้มีฐานะ หลุมที่ฝังศพหนึ่งศพใหญ่และกว้างพอจะฝังศพที่อยู่ที่สุสานฮเวงช้องได้ 5-6 ศพ หลุมศพบางหลุมใช้เงินทองในการตกแต่งประดับประดาหลุมศพมากมายอย่างฟุ้งเฟ้อ พบแล้ว ในที่สุดนักฆ่าดัชนีอสูรเลือกหลุมศพหลุมหนึ่ง หญ้าที่เพิ่งเอามาประดับตกแต่งไว้ใหม่ร่องรอยการรดน้ำกลิ่นดินที่โชยมาเตะจมูก สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าหลุมศพนี้เป็นหลุมศพที่เพิ่งขุดขึ้นใหม่ นักฆ่าดัชนีอสูรเลื่อนรูปปั้นออกไปข้างๆก่อนจะเริ่มขุดหินอ่อนออก เมื่อยกหินอ่อนออกจึงค่อยเจอกับห้องโถงสุสานด้านล่าง ทันทีที่เปิดหลุมศพได้กลิ่นอับอันคลักคลุ้งก็ทะลักออกมาภายในสุสานใต้ดินศพดูโออาหรูหรา ตรงผนังมีไฟเรืองแสงห้อยอยู่ที่กลางห้องมีโลงศพสีดำใสเหมือนแก้วตกผลึกจากหินภูเขาไฟภาพวาดเทพเจ้าที่วาดเอาไว้ตรงผนังสมจริงประหนึ่งมีชีวิต ตายแล้วยังฟุ้งเฟ้อถึงเพียงนี้ นักฆ่าดัชนีอสูรเปิดฝาโลงศพออก เป็นศพของชายชราผู้มีอายุประมาณ80ปีสวมชุดขาว นอนหลับตาอยู่ในโลงนั้น นักฆ่าดัชนีอสูรมองศพนั้นพลางวิเคราะห์อยู่ครู่หนึ่งก่อนจะชักดาบดาราพรายออกมา ใบหน้าของคนผู้นี้ยังคล้ายอยู่ในวัยกลางคนหน้าตาช่างอิ่มเอิบราวกับไม่เคยพบความลำบากในชีวิต หน้าตาเช่นนี้อาจทำให้เราหลุดรอดออกไปจากมังยางได้ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาจากศพนักฆ่าดัชนีอสูรจึงรู้สึกตัวว่ามีสายตาคู่หนึ่งกำลังจับจ้องมันอยู่ไม่วางตา <laughs> คิดว่าเราก็ทำการชั่วร้ายไปบ้างใช่หรือไม่ ไม่ขอรับ คำตอบของมันตรงไปตรงมา เพราะข้าพเจ้าเคยได้ยินเรื่องการทำหน้ากากหนังมนุษย์มาบ้าง นักฆ่าดัชนีอสูรลอบแปลกใจ เอ๊ะ เคยได้ยินมาก่อนหรือเด็กคนนี้ที่แท้ยังมีเรื่องราวใดอีกที่มันไม่ได้เปิดเผยออกมา นักฆ่าดัชนีอสูรพยายามข่มความรู้สึกสงสัยใจเอาไว้ภายใน เฮ้ยขวางโฮ นักฆ่าดัชนีอสูรได้ยินเสียงร้องเรียกจากด้านบนแล้วตั้งสติได้ คนของพรรคกระยาจกมา สัญชาตญาณของมันส่งเสียงเตือนว่าสถานการณ์คับขันนัก มันรีบเลื่อนหินอ่อนเพื่อปิดปากหลุมสุสาน ค้นหาตัวมันให้ได้หาตัวมันให้พบหาให้พบว่ามันอยู่ที่ไหนแม้แต่ในรูมดก็ตาม น้ำเสียงนั้นช่างเต็มไปด้วยความกาดเกรี้ยว ฮะ มังกรท่องนภาหรือมันย้อนกลับมาเร็วเช่นนี้เลยหรือ นักฆ่าดัชนีอสูรลอบตนก นักฆ่าดัชนีอสูรอยู่ในสุสานใต้หลุมศพจึงไม่อาจเห็นเหตุการณ์ภายนอกได้ ตึก ตัก ตึก ตัก เสียงฝีเท้าวิ่งกรูกันเข้ามา หากถึงรุ่งสางทุกอย่างคงจบกัน นักฆ่าดัชนีอสูรครุ่นคิด มังกรท่องนภาใจหายวาบทันทีที่เห็นศิษย์เดินทางมาอย่างกระหืดกระหอบ หากเป็นในยามปกติวังโฮจะเป็นผู้ส่งสารมาให้มันแต่การที่กลับกลายเป็นผู้อื่นมาหามันด้วยตัวเองเช่นนี้แสดงว่าเกิดเรื่องเร่งด่วนขึ้นแล้ว ฮะ สาร มังกรท่องนภาเห็นหน้าศิษย์แล้วรีบยื่นมือไปขอสารทันที นักฆ่าดัชนีอสูรจะต้องย้อนกลับไปยังเขาช้อนอึมที่ไร้ผู้คน จับตาดูเขาช้อนอึมให้ดี ห้ามคลาดสายตา จากเท่านิลการ บัดซบ มันรู้สึกเสื่อมเสียหน้าอีกครั้ง ผู้ติดตามทั้งหลายกำลังมองมันด้วยความสงสัย มันมิอาจสบสายตาคนเหล่านั้นได้ ผิดพลาดอีกแล้ว เราคิดถึงแต่มังยาง หากท่านผู้อาวุโสบอกว่าเขาช้อนอึม ก็ต้องเป็นเขาช้อนอึม บัดซบ โชคดีที่ตอนนี้มันยังออกมาไม่ห่างนัก เขาช้อนอึมอยู่ห่างออกไปไกลเพียง3 ชั่วโมงเท่านั้น รีบกลับไปเขาช้อนอึมให้เร็วที่สุด มันร้องสั่งเสียงดังก้อง มังกรท่องนภาเร่งรุดเดินทางกลับมายังเขาช้อนอึม ในหัวของมันมีแต่ความคิดว่าจะต้องรีบไปให้ถึงเร็วที่สุด ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหอบเหนื่อยของเหล่าศิษย์พรรคกระยาจก ไม่เห็นแม้แต่สีหน้าอันซีดเผือดด้วยความอ่อนล้าของพวกมันทั้งหลาย เร็ว มังกรท่องนภาเร่งฝีเท้าใช้ออกด้วยวิชาตัวเบาอย่างเต็มที่ เมื่อเห็นเช่นนั้นเหล่าศิษย์พรรคกระยาจกทั้งหลายต่างพากันวิ่งตามโดยมิอาจปฏิเสธ ศิษย์พรรคกระยาจกเริ่มหมดแรงกันทีละคนสองคน มังกรท่องนภาเองก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยยิ่ง แต่จะอย่างไรมันนับว่ามีพลังการฝึกปรือมิใช่ชั่ว ทันทีที่เห็นประตูทางเข้าสู่ศาลช้อนอึม มันก็เริ่มใจชื้น ได้ยินเสียงจิ้งหรีดเรไรเหมือนตอนก่อนมันจากไป ขวางโฮ เฮ้ย ขวางโฮ แต่กลับไม่ได้ยินเสียงตอบรับ ไม่เห็นแม้แต่เงาของควางโฮ มังกรท่องนภาเริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีขึ้นมาอีกครั้ง ขวางโฮ ขวางโฮ มังกรท่องนภาหน้าซีดเผือด หรือจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับควางโฮแล้ว แต่ศิษย์พรรคกระยาจกที่มีวิชาตัวเบาสูงที่สุดในบรรดาผู้ติดตาม ไล่หลังมันมาไม่ห่าง พลางกระหืดกระหอบ เหงื่อเม็ดโป้งๆผุดขึ้นมาเต็มหน้าผาก รีบหาตัวขวางโฮ เร็วเข้า ในสถานการณ์เช่นนี้ มังกรท่องนภากลับไม่ทราบควรทำเช่นไร เหล่าศิษย์พรรคกระยาจกทั้งหลายค่อยๆเดินทางมาถึงทีละคนสองคน พวกมันเริ่มค้นหาตัวควางโฮ ในที่สุดก็พบศีรษะที่หลุดจากบ่าของควางโฮ กลิ่นคาวโลหิตเหม็นคละคลุ้ง มังกรท่องนภากัดฟันกรอด ค้นหาให้ทั่ว ขุดให้หมด ไม่เว้นแม้แต่รังมด คนของพรรคกระยาจกกระจายตัวกันออกไปทั่วไม่มีใครเอ่ยปากเหน็ดเหนื่อยแม้แต่น้อย ทุกคนต่างรุมสาปแช่งนักฆ่าดัชนีอสูร ขณะที่มังกรท่องนภากับคนของพรรคกระยาจกกำลังรื้อค้นทุกจุดในเขาช้อนอึม ผู้เฒ่านิลการกับผู้คุ้มกฎทั้งห้าก็เดินทางมาถึง เมื่อมาถึงผมสีขาวสนิทของผู้เฒ่าถึงกับชี้ชัน ดวงตาอันกาดเกลี้ยวนั้นยากจะพรรณนาความโกรธแค้นในใจของผู้เฒ่านิลการได้ คนของพรรคกระยาจกแทบไม่กล้าระบายลมหายใจ เรื่องราวเป็นเช่นไร เสียงตวาดของผู้เฒ่านิลการเต็มไปด้วยความขุ่นแค้น เสียงตวาดของมันทำให้เขาช้อนอึมแทบสั่นสะท้าน เป็นความผิดของข้าพเจ้าเอง มังกรท่องนภากัดริมฝีปาก ต่อให้มันมี10 ปากก็ไม่มีคำใดแก้ตัว นี่เป็นความผิดพลาดของมัน กลุ่มที่ทำการโอบล้อมห้ามมีความเห็นส่วนตัวต้องเคลื่อนไหวและปฏิบัติตามคำสั่งสัญญาณที่ส่งมา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันทราบดีแต่มันกลับขัดคำสั่งนั้น เฮ้ยบาดซบ ผู้เฒ่านิลการตวาดเสียงดังก้อง สภาพศีรษะบ่งบอกว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมันยังอยู่ที่นี่ ผู้คุ้มกฎผู้มีดวงตากลมโตพิจารณาศพของควังโฮก่อนจะกล่าวรายงาน เรื่องของเจ้าเราจะจัดการทีหลังก่อนอื่นรีบเรียกศิษย์ทั้งหลายโอบล้อมเขาช้อนอืมมาไว้ขนให้ทั่วอย่าให้มดแม้สักตัวหลุดรอดออกไปได้ มังกรท่องนภาค่อยหันออกไปกล่าวกับผู้ติดตามว่า พวกเราไป ผู้เฒ่านิลการกล่าวต่อ ยิงระเบิดควันส่งสัญญาณบอกลูกศิษย์ทั้งหลายที่อยู่ที่โนซันทงชังขู่ชองโหโพ มังยางและปุนโพก็ให้เร่งหาตัวมันให้พบและให้ตีวงล้อมเข้ามา ผู้เฒ่านิลการร้องสั่งต่อว่า สู้ช้อนเจ้าไปตามผู้ดูแลสุสานนี้และสอบถามมันว่าหลุมศพไหนเป็นหลุมศพที่เพิ่งฝังเมื่อเร็วๆนี้ ขอรับ ผู้คุ้มกฎที่มีรอยแผลเป็นวิ่งลงไปตามไหล่เขาทันที เสียงอันทรงอำนาจเช่นนั้นต้องเป็นน้ำเสียงของระดับผู้อาวุโสของพรรคกระยาจกแน่ นักฆ่าดัชนีอสูรนึกถึงผู้เฒ่าคนหนึ่งขึ้นมา ผู้เฒ่านิลการหรือ ผู้เฒ่าคนนี้ไม่ชื่นชอบความมีชื่อเสียงแต่เป็นผู้ที่มีความรักในพรรคกระยาจกเหนือใครเกลียดการกระทำชั่วดุจความแค้นส่วนตัวเกลียดชังอธรรมเทิดทูนคุณธรรม มันนับเป็นหนึ่งใน5สุดยอดฝีมือของพรรคกระยาจก นี่คือยอดฝีมือที่แท้จริง สถานการณ์คับขันยิ่ง แม้จะรู้เช่นนั้นแต่มันยังไม่ทราบควรทำอย่างไร มันไม่ได้หวาดกลัวความตาย หากหวาดกลัวความตายมันคงไม่พยายามดึงความสนใจของผู้ไล่ล่าตั้งแต่ตอนแรกที่ออกเดินทางแล้ว หากมันหวาดกลัวความตายมันคงไม่เลือกเส้นทางแห่งมือสังหารความตายเป็นเสมือนสหายสนิทที่อยู่เคียงข้างมันเสมอ นักฆ่าดัชนีอสูรลูบดาบดาราพรายคู่ใจ หากต้องประมือกับยอดฝีมือต้องลงมือก่อนจะมีการตั้งค่ายกลสลับเท้าล้อวายุ เมื่อฝาหลุมถูกเปิดออก ต้องรอครู่หนึ่งก่อนจะกระโดดออกไปเพื่อให้มันกะจังหวะพาดพิษ แล้วเราต้องสังหารพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมีวันนี้เหล่าพี่น้องร่วมสาบานของเราจะเป็นเช่นไร ไม่ทราบว่าผู้ใดต้องปะทะกับสำนักเส้าหลินแต่ละสำนักล้วนมีปมเด่นอันร้ายกาจ ต่อให้คิดเช่นไรผลสรุปที่ได้ก็ไม่ต่างกันมากนัก มันหวนคิดถึงเรื่องราวหนึ่ง ตั้งแต่ลงมือปฏิบัติการเป็นมือสังหารมามันมีสองไม้ตายลับที่ไม่เคยใช้ออกมาก่อนหรือครั้งนี้จะต้องใช้มันแล้ว ทันทีที่ตัดสินใจได้ การเป็นมือสังหารไม่ใช่เพียงมีวิชาฝีมือสูงส่งเท่านั้นหากแต่จำเป็นต้องรู้จักฉวยโอกาสรู้จักฉกฉวยจังหวะผู้ที่ฉกฉวยโอกาสในการลอบสังหารได้เหนือกว่าผู้อื่นจะกลายเป็นมือสังหารที่โดดเด่น ในการสังหารไม่เพียงต้องอาศัยวิชาฝีมือเท่านั้นยังมีวิธีการใช้ยาพิษทุกอย่างล้วนสามารถใช้ในการสังหารได้ นักฆ่าดัชนีอสูรก้าวเข้ามาในอาชีพนี้แต่ยังไม่เคยใช้วิชาลับทั้งสองนี้เลยสักครั้ง แต่ครั้งนี้มันต้องใช้แล้ว ทันทีที่คิดได้เช่นนั้นมันก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา นักฆ่าดัชนีอสูรยังคงเห็นแผ่นหินอ่อนที่ปิดทางลงยังไม่ถูกเลื่อนออก ก่อนจะละสายตาไปมองชงนีชูและวินาทีนั้นเอง ฮะ มันตกใจจนพูดไม่ออก ชงนีชูนั่งอยู่ตรงหน้าศพที่ถูกถลกหนังแล้วยืดมือทั้งสองไปข้างหน้ามันกำลังฝึกวิชาสะกดวิญญาณอยู่ทั้งที่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์คับขันเพียงใด <laughs> สถานการณ์คับขันถึงเพียงนี้ยังฝึกวิชาอยู่อีกหรือแต่เด็กน้อยเพียงนี้คงไม่รู้ว่ามันกำลังตกอยู่ในสถานการณ์คับขันเพียงใด นักฆ่าดัชนีอสูรกวาดสายตามองโดยรอบวินาทีนั้นเหมือนมีอะไรวูบผ่านความคิดมันไป นักฆ่าดัชนีอสูรลุกขึ้นเดินไปหาชงนีชู ชงนีชูลดมือลงเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้มเล็กน้อย นักฆ่าดัชนีอสูรเดินอ้อมไปด้านหลังมัน เหตุใดในเวลาเช่นนี้มันจึงใจเย็นได้ถึงเพียงนี้ เราจะต้องสำรวจดูเรื่องของมันให้แน่ใจ นักฆ่าดัชนีอสูรแตะมือลงบนเส้นลมปราณกลางหลัง ซึ่งเป็นจุดที่ต่อเนื่องกับไตพลางถ่ายทอดกำลังภายในเข้าไป ก่อนหน้านี้มันสำรวจมวลกระดูกของอีกฝ่ายแล้ว ตอนนี้นักฆ่าดัชนีอสูรต้องการตรวจสอบลมปราณของเด็กคนนี้ดูบ้าง พลังภายในโคจรตามเส้นลมปราณทุกๆจุดภายในร่างของชงนีชู นักฆ่าดัชนีอสูรไม่เพียงสำรวจว่ามันมีพลังลมปราณหรือไม่ หากแต่ยังประเมินสภาพร่างกายของชงนีชู ตลอดจนอวัยวะภายในทั้งห้า มันสัมผัสได้ถึงการเคลื่อนไหวของพลังลมปราณภายในร่างสายหนึ่ง มนุษย์เราล้วนมีลมปราณ แต่ต่างกันตรงที่เบาบางหรือกล้าแข็งตามแต่การฝึกปรือ พลังลมปราณของชงนีชู เป็นพลังลมปราณที่ได้รับการฝึกปรือ เป็นพลังลมปราณของผู้ฝึกกำลังภายใน นักฆ่าดัชนีอสูรไม่หยุดตรวจสอบเพียงนี้ มันลองลูบคลำจุดลมปราณคีแฮฮยอน ซึ่งเป็นจุดที่เรียกว่าเป็นทะเลแห่งลมปราณ จากนั้นก็กดจุดตันเถียนตรงท้องน้อย ในร่างกายของมันวนเวียนได้ลมปราณสายหนึ่ง จริงๆคล้ายมีคล้ายไม่มี สภาพพิเศษพิสดารยิ่ง อ่ะ มันฝึกวิชาฝีมือมาแล้วหรือ นักฆ่าดัชนีอสูรยังลังเลยากตกลงใจ นักฆ่าดัชนีอสูรถอนมือออกจากจุดกลางหลัง ถ้าหากยังรอดชีวิตจากที่นี่ได้ มันฝึกวิชาฝีมือใดมา ค่อยตรวจสอบภายหลัง ทันใดนั้น มันได้ยินเสียงสนทนาจากคนพักกระยาจกแล้ว จู่ๆนักฆ่าดัชนีอสูรมองมือเล็กๆ ที่มีความอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาของอีกฝ่าย พลันได้คิดขึ้น อะ ใช่แล้ว มีทางรอดแล้ว อ้าวล่ะครับคุณผู้ฟัง ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมหากาพย์เทพมรณะ part นี้นะครับ ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไร ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หากใครที่ได้ฟังจนได้ยินเสียงผมตรงนี้ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ และพบกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ